ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมที วันนี้เราจะมาเตรียมตัวกับเรื่องราวที่มันไม่เคยคิดว่าจะเกิดกับเรากันครับ ครับทุกท่านเคยคิดไหมว่าถ้าอยู่ดีๆ มีคนมาเคาะประตูบ้าน แล้วอ้างว่าเป็นตำรวจเพื่อขอค้นบ้าน คุณจะทำอย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสิทธิที่คุณมีและขั้นตอนที่ต้องรู้ เพื่อให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของการใช้อำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้คุณสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่น่าตกใจ ให้กลายเป็นสถานการณ์ที่คุณควบคุมได้ สิ่งแรกที่คุณต้องขอดูคือ หมายค้น เพราะหมายค้นตามกฎหมายแห่งการคุ้มครอง คือเอกสารจากศาลที่ให้สิทธิ์แก่เจ้าพนักงานในการเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคุณอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่หมายค้นที่สมบูรณ์เราจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดใน สี่ จุดใหญ่ ๆ ตามนี้เลยครับ หนึ่ง. ลายเซ็นและตราศาล ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาตามปวิอาญามาตรา ห้าสิบแปด กำหนดให้ศาลเป็นผู้มีอำนาจออกหมายค้น เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่อยู่ภายใต้การตรวจสอบของฝ่ายตุลาการ ดังนั้นหากไม่มีลายเซ็นและตราประทับของศาลหมายค้นนั้นก็เป็นโมฆะทันที นี่คือด่านแรกที่สำคัญที่สุดในการปกป้องสิทธิของคุณครับ สอง. ที่อยู่ต้องถูกต้อง หมายค้นต้องระบุที่อยู่ตรงกับบ้านของคุณอย่างชัดเจนและถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ หากเลขที่บ้านผิด ชื่อหมู่บ้านผิด หรือแม้แต่ซอยผิดเพี้ยนไปแม้แต่น้อย ผิดแม้แต่ตัวเลขเดียวก็เข้าไม่ได้ ก็ถือว่าหมายค้นนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย และใช้ไม่ได้กับบ้านของคุณ อ้างอิงปวิอาญามาตรา เก้าสิบสาม นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เจ้าหน้าที่อาจทำงานผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจ และคุณมีสิทธิ์ปฏิเสธการเข้าค้นได้ทันที สาม. เวลาที่กำหนด โดยหลักแล้วปวิอาญามาตรา เก้าสิบหก กำหนดว่า การค้นจะต้องกระทำในเวลากลางวัน หรือช่วงพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกเท่านั้น เพื่อให้การค้นโปร่งใสและหลีกเลี่ยงการใช้อำนาจในที่ลับตา อย่างไรก็ตามกฎหมายมีข้อยกเว้นให้สามารถค้นในเวลากลางคืนได้ แต่ต้องมีเหตุจำเป็น และมีรายละเอียดระบุไว้ในหมายอย่างชัดเจน เช่น เพื่อค้นหาบุคคลสำคัญที่อาจเป็นอันตราย หรือเพื่อจับกุมตัวผู้กระทำผิดร้ายแรง สี่. ระบุชัดเจนว่าจะค้นอะไร ไม่ใช่การค้นหาทุกสิ่ง หมายค้นไม่ใช่ใบอนุญาตให้ตำรวจค้นทุกซอกทุกมุมของบ้านคุณได้ตามใจชอบ ตามปวิอาญามาตรา เก้าสิบสอง กำหนดให้หมายค้นต้องระบุสิ่งของหรือบุคคลที่ต้องการค้นหาอย่างเจาะจง ตัวอย่างเช่น หากตำรวจมาพร้อมหมายค้นเพื่อค้นหาอาวุธปืน
พวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์รื้อค้นตู้เสื้อผ้าในห้องนอนเพื่อหายาเสพติด
เพราะหมายไม่ได้อนุญาตให้ทำเช่นนั้น นี่คือหลักการที่เรียกว่า scope of search ที่จำกัดขอบเขตการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ มาดูผู้ขอตรวจกันบ้าง ความแตกต่างของบัตรเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจหรือเป็นปปส เมื่อตรวจสอบหมายค้นแล้วสิ่งสำคัญต่อมาคือการขอดูบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่ทุกคน เพื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้ที่มักมีข่าวการแอบอ้าง คุณต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าพนักงานปปส ซึ่งทั้งสองหน่วยงานมีอำนาจในการตรวจค้นแต่ต่างกันในรายละเอียด เจ้าหน้าที่ตำรวจอำนาจการค้นเป็นไปตามปวิอาญาและเป็นอำนาจที่ใช้โดยทั่วไป ซึ่งผู้ควบคุมการค้นต้องมียศตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไป ส่วนเจ้าพนักงานปปส ได้รับอำนาจพิเศษตามพระราชบัญญัติมาตราการในการปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง ซึ่งให้อำนาจในการตรวจค้นโดยไม่มีหมายศาลได้ในกรณีจำเป็นเร่งด่วน เช่นมีเหตุอันควรเชื่อว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดในที่ระโหฐาน และหากรอหมายศาลอาจทำให้ยาเสพติดถูกทำลายได้ บัตรของเจ้าพนักงานปปสจะมีรูปแบบและรายละเอียดที่แตกต่างจากบัตรตำรวจทั่วไป การทำความเข้าใจความแตกต่างนี้จะช่วยให้คุณไม่ถูกหลอกโดยกลุ่มมิจฉาชีพที่มักจะแอบอ้างว่ามีบัตรปปสแต่ไม่มีอำนาจจริง กรณีเมื่อไม่มีหมายค้น โดยหลักแล้วหากเจ้าหน้าที่มาโดยไม่มีหมายค้น คุณมีสิทธิ์ปฏิเสธการตรวจค้นได้ แต่กฎหมายอนุญาตให้เข้าค้นได้เฉพาะเหตุซึ่งหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉุกเฉินจริงๆเท่านั้น อ้างอิงกฎหมาย ข้อยกเว้นนี้ระบุไว้ในปวิอาญามาตรา เก้าสิบสอง อย่างชัดเจน เช่นเมื่อมีเสียงร้องให้ช่วยจากในบ้าน หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น หรือเมื่อมีผู้ต้องหาซึ่งได้กระทำผิดซึ่งหน้าวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ตัวอย่างจากคดีจริง มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สามห้าทับสองห้าสามหก ที่วางบรรทัดฐานว่า การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกค้นบ้านโดยไม่มีหมายค้น เจ้าของบ้านมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ขัดขวางการเข้าค้นได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าศาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการคุ้มครองสิทธิในเคหสถานของประชาชน มาดูในสิทธิเพิ่มเติมที่คุณต้องใช้ระหว่างการตรวจค้น เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นตามกฎหมายแล้ว คุณยังมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองระหว่างขั้นตอนการค้น ซึ่งเป็นจุดสำคัญและเป็นสิ่งที่ประชาชนควรรู้ครับ สิทธิในการบันทึกภาพและเสียง แม้ไม่มีกฎหมายที่ระบุอย่างชัดเจนว่าคุณมีสิทธิ์ถ่ายคลิปตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่ในทางกฎหมายถือว่าการถ่ายภาพเพื่อเป็นหลักฐานในการปกป้องสิทธิของตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ อ้างอิงประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า และไม่ถือว่าเป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ บันทึกการค้นและบัญชีสิ่งของ เมื่อการค้นเสร็จสิ้นแล้วตามปวิอาญามาตรา หนึ่งศูนย์สอง เจ้าหน้าที่ต้องจัดทำบันทึกการค้นและบัญชีสิ่งของที่ยึดไว้ คุณมีสิทธิ์ขอสำเนาเอกสารเหล่านี้เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง และใช้เป็นหลักฐานหากพบว่ามีการยึดสิ่งของโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และอย่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่ค้นโดยลำพัง เราต้องคอยติดตามและดูการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด โทรหาทนายความของคุณทันที และขอให้ทนายมาร่วมสังเกตการณ์
ประมาณนี้นะครับกับการเตรียมตัวในเรื่องที่ไม่ได้เคยคิดไว้ ถ้าหากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วย ช่องจะอยู่รอดก็ยอดติดตามกับยอดชมนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.